ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งคู่ครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับคู่นี้ของศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับ เป็นฝั่งแดงนะครับเพชรใหม่นะครับปะทะกับสิงห์อุบลนะครับ โอ้บอกเลยว่าสถิติของทั้งสองคนนี้นี่ที่ผ่านมานี่น็อกเป็นว่าเล่นเลยครับ เปิดมาในยกที่3ครับ เชื่อเลยว่าคู่นี้ต้องมีนับมีน็อกแน่นอนครับผม โอ้ดูครับ ตัดขาหักเหลี่ยมล้มลงไปครับเพชรใหม่ โอ้ยมีเจาะยางแล้วครับโอ้ยอาการไม่ค่อยดีครับสิงห์อุบล แม่โดนขาไปมียุ่งเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับจับในครับแทงครับสิงห์อุบล ต่อครับสิงห์อุบลโอ้ยโดนขาอีกแล้วครับ ทางเพชรใหม่น่าจะ เห็นอาการของสิงห์อุบลนะครับเพชรใหม่ พยายามไล่เตะเจาะยางอย่างเดียวครับ โอ้ วงในของเจ้าสิงห์อุบลนี่ก็น่ากลัวไม่ใช่เล่นเหมือนกันครับเข่า ดูครับ ดูเหมือนวงในจะได้เปรียบกว่าด้วยนะครับ โอ้เจาะยางแล้วครับโอ้เพชรใหม่เจาะยางอีกแล้วเจาะยางอีกแล้ว โอ้ขวางไว้ครับเพชรใหม่ อุ้ยมีศอกเหมือนกันครับสิงห์อุบล มีศอกสวนคืนครับ โอ้ขออภัยในมุมกล้องด้วยครับผม เห็นภาพกันไม่ค่อยชัดครับนี่มาดูอีกทีหนึ่ง ขวางไว้ครับ เดินต่อครับสิงห์อุบลนี่มีเจาะยางแล้วครับเพชรใหม่โอ้ย ไอ้ โอ้ ไอ้อุ้ย ตีแต่ทีนี้เจ็บๆทั้งนั้นเลยครับสิงห์อุบล พยายามงัดศอกครับ หน้านี่แดงเถือกไปหมดแล้ว เพชรใหม่ครับ เตะต่อยางอีกแล้ว จับเข่าสวนไปโอ้ยหมดยกที่3ครับ มาชมกันต่อครับในยกที่4โอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายกที่ผ่านมานี่เดือดจัดครับราคาเลทลงมาเหลือเสมอน้ำเงินแล้ว โอ้ยโอ้ย ยกนี้เพชรใหม่นี่ เริ่มออกหมัดมีหมัดแล้ว ทีเด็ดของเขาคือนี่หมัดเลยโอ้แต่ขาต่อยหมัดเลยทีเด็ดของเขา มาดูครับว่ายกนี้จะ มีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่านะโอ้ยต่อยลำตัวครับมีสะดุ้งเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยล่วงเลยหรือเปล่าโอ้โห จับไว้ครับต่อยลำตัวโอ้ย โอ้ยโดนลำตัวไม่ดีเหมือนกันครับ แต่โอ้เพชรใหม่น่าจะเดินกดเลยนะครับ ไม่รู้รออะไรเหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นไม่หล่น โอ้สิงห์อุบลน่าจะไม่ไหวแล้วเพชรใหม่ อุ้ยรอจังหวะสองเดียวครับเพชรใหม่ ก็กลัวเหมือนกันครับอาวุธน่ากลัวของสิงห์อุบลนี่ก็คือศอกนะครับ แอบเสียวน่าจะแอบเสียวอยู่นะโอ้โห หยุดทำไมก็ไม่รู้ครับเพชรใหม่โอ้ยไม่ไหวแล้ว รัวรัวปืนกลเลยรัวเลยรัวเลยหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นโอ้โดนเป็นชุดเลยหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นโอ้โห ต่อยไปกระสอบเลยแม่ โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห เกินต้านครับผม โอ้โหเอาชนะน็อกไปได้นะในยกที่4 เหลือจะเชื่อครับโอ้โห เอาเป็นว่าสรุปเลยครับเป็นเพชรใหม่ครับเอาชนะน็อก สิงห์อุบลไปได้ครับโอ้โหดูยังหน้าหยีอยู่เลยครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ